จากที่ผมไล่เช็คนะครับ ตามจุดเชื่อมต่อปลั๊กต่างๆนะครับเพราะรถเพิ่งจะรื้อมารถเพิ่งทำมานั่นแหละครับพูดง่ายๆผมก็มาไล่มาเช็ค ทำให้ขั้วต่อต่างๆขั้วเสียบต่างๆมันแน่นนะครับ แล้วก็เช็ค รีเลย์สตาร์ทนะครับ เช็ครีเลย์ตัวเล็กนี่นะครับ แบตเตอรี่ มีไฟครบหมดนะครับ ก็มาเช็คข้อต่อต่างๆตัวนี้ นะครับ ก็คือตอนนี้เปิดสวิตช์เนี่ย ไฟรูปเครื่องยนต์มาแล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์มาแล้ว ไฟหน้าปัดไม่ติดนะครับแต่ว่าไฟรูปเครื่องยนต์มาแล้วนะครับไฟรูปเครื่องยนต์มาแล้วก็เสียงปั๊มติ๊กดังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขชุด สายไฟข้อต่อต่างๆนะครับ ปั๊มติ๊กดัง แล้วก็ ผมลองสตาร์ทเท้าดูนะครับ สตาร์ทเท้าติดนะครับ